นี่เราจะไปปิกนิกกันนะคะ วันนี้เราจะไปตกปลาแล้วก็ไปปิกนิกที่บ่อปลากันจ้า แล้วเราก็เริ่มลุยกันเลยจ้า เดินออกเดินทางนะคะ มาถึงที่ตกปลาแล้วนะคะ เขานั่งตกปลากัน เราก็จะมาหาที่นั่งปิกนิกตกปลา โอ้ย ตอดดีดี มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ทำเลดีพี่น้อง ทำเลดี ตอดเอา ตอดเอาพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ กันเลยจ้า
ซอยเนาะ นี่เสือยังได้ดีอยู่
เฮ้ย บ่าวพลคนโคราชพี่น้อง หากินหมาน บ่าวเหนือเชียงรายพี่น้อง
เราได้มาหลายรถ
โอ้โห เป็นไง
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
อ๋อ เจ๊ฝนชาเลค่ะพี่น้อง ได้ปลาแล้วจ้า ยกปลาพี่น้อง ปลาหยัง นี่ โอ้ เก่งมาก ปลากาพี่น้อง ได้ปลาเด้อ ได้แล้วพี่น้อง นี่ คนหากินหมานพี่น้อง ตัวเดียวในโลก โอ้ มากินข้าวนอกบ้านพี่น้อง มาตกปลา ฟีลแบบว่าบรรยากาศแบบว่า ต้มปลาข้างคลองข้างสระเลยเนาะเฮา น้ำก็เดือดแล้ว เอาปลาใส่ลงไปเลยจ้า พี่น้อง แบบว่าบ้านๆ กันไปเลยพี่น้อง จากเจ๊ฝนพี่น้อง
แม่ครัวก็หน้าเหลืองหมดแล้วล่ะค่ะ
ต้มปลา
ต้มปลาตำบักหุ่ง
ปิกนิก ปิกนิก
ก็เริ่มปิดฝาให้มันเดือด ลุก
เมนูถัดไป ตำบักหุ่ง นี่ เราก็มาปิกนิกยาย ยาย มาใกล้
ๆ แซ่บมากเลย ตำบักหุ่ง อันนี้ก็ต้มปลาค่ะ หม้อติดกันเลยเนี่ย อยู่กลางป่า แม่ค้าหน้าหวาน
พี่น้อง ชิมเบิ่ง เบิ่งเด้อ
บรรยากาศได้ ได้ ฟิน
เออ ต้มปลาพี่น้อง เสร็จแล้ว ตำบักหุ่ง ปื๊ด ปิกนิกเฮามื้อนี้ จวดจาดมาแบบทีมงานเฮาเลย
ปลาทอดก็มี
นี่ปลาทอดก็มีพี่น้อง
ใส่ไข่
มาหาปลาห่อปลา
มาหาปลาห่อปลาพี่น้อง ต้มปลาพร้อม
กินฮอดปิ้งหมูสิ
มีสุอย่าง
สารพัดอย่าง ยามเข้ามาดำกินข้าว
ข้าวเหนียวเต็มติ๊บ ว้าว พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสิมาก็ตามมาเด้อ